โยมุนกานคืออสูรผู้มีพลังยิ่งใหญ่เหนือแม้แต่เหล่าเทพในตำนานนอร์ส เขาเป็นหนึ่งในบุตรอสูรทั้งสามของโลกิ เทพจอมล่อลวด และยักษ์หญิงอังกรโบดา เมื่อโอดินผู้เป็นจอมเทพแห่งเก้าดินแดนได้เห็น เขาก็รับรู้ถึงหายนะที่กำลังจะมา โอดินตัดสินขับไล่อสูรตนนี้ออกจากอัสการ์ด เขาถูกโยนลงสู่มหาสมุทรแห่งมิดการ์ดเพื่อจองจำตลอดกาล
แต่ Jörmungandr ไม่ได้ตาย กลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
กาลเวลาผ่านไป อสูรตนนี้ก็เติบโตเกินกว่าจะควบคุม เพียงการตื่นไหวของ Jörmungandr ก็ทำให้ทะเลและฟ้าสั่นสะเทือน ยักษ์ทะเลจอมุนกันโด เริ่มพันรอบมิดการ์ดทั้งหมด Jörmungandr ขดกายเป็นวงและกัดหางของตนเอง Jörmungandr คือสำลักแห่งพลังและการทำลายล้างในตำนานนอร์ส